พ่อใหญ่หัวล้าน ลาวไปไถนามา กลับขึ้นมาบ้านหิวข้าวซะละบาดนี่ ใส่ไส้ไว้ ปลาก็บ่ติดไส้ บ่มีหยังติดเลย บาดนี้ก็มาเห็นกางเกงหนังซะแล้ว หิวข้าวแฮง เอากางเกงหนังนี่ล่ะวะ ใส่มันเลยว่าซั่นว่า บาดทีนี้แล้วครับผม ลาวก็มาตัดออกเคิ่งหนึ่ง ตัดออกแล้วลาวก็มาเตรียมเครื่องเย็บว่าซั่นนะ เอาลงไปต้มก่อน ตัดออกแล้วก็ลงไปต้ม หลังจากไปต้มแล้วก็มาจี่ไฟอีกพี่น้อง ป๊าด มันเป็นตาหยาบคักแท้เนาะบัดนี้เนาะ ต้มก็ต้มบ่โดนดอกพี่น้องเอ้ย ต้มแล้วก็มาจี่ไฟแล้วก็มาขูดออกบาดนี้ เอาขูดออกทั้งทางนอกทางใน บัดนี้ลาวก็สิเอามาหยิบเด้บาดนี้ เอากรรไกรหนีบออกจักหน่อยให้มันเป็นรูปเป็นทรงว่าซั่นว่า บัดทีนี้ลาวก็สิมาหยิบว่าซั่น เอา หยิบให้มันเข้ารูปเข้าทรงว่าซั่น โอ้ สิเฮ็ดสูตรใดอีกเนาะบาดนี้เนาะ สิเฮ็ดแนวกินเด้นี่ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดอันนั้นเด้นี่ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดแนวนุ่งเด้น่ะ เบิ่งจักรหยิบผ้าลาว ลาวผลิตเองเด้ เบิ่งหัวลาวดูเอา หลังจากที่หยิบเสร็จเรียบร้อย ลาวก็เอาหมูนะครับ ทุบกระเทียมใส่ แล้วก็ทุบขิงใส่ แล้วก็บักพริกใส่ เอาผักใส่จักหน่อย แล้วก็เทน้ำหมักชีวภาพของเรานะครับผม แล้วก็หยิบบาดนี่ หยิบให้มันเข้ากันนะ เอา ก็หยิบให้มันติดกันดีๆ ว่าซั่นว่า ซึ่งหิวข้าวมือกะสั่นบัดนี้ เอา เมียกะถิ่มอะ จังซี่ละ เอา บัดนี้เอามาต้มอีกบัดนี้ พอต้มเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาขี้ตมฮาดแปะไว้บัดนี้ แม่ <laughs> ขี้ตมมันสิว่าไหลลงไปติบาดนี้ เอา บาดนี้ก็ตักขี้ตมออกนะครับผม พอสุกแล้ว เอา อันซุมขี้ตมไหลลงไปก็พอแห้งแล้วพี่น้อง มันก็สิว่าแหย่ออกกัน <laughs> เดี๋ยวก็แหย่ เอา บัดนี้ก็มาล้างออก ก็บ่แหย่บัดนี้ดอก ล้างออกแล้ว พอล้างออกแล้วนะครับผม หมูทางในก็สิสุกพอดีพี่น้อง โอ้ คือเปื่อยดีแท้เนาะบัดนี้เนาะ แล้วก็เอาหมูทางในออกมากินกับข้าวพี่น้อง โอ้ สูตรใหม่อีกแล้วนะครับผม โอ้ กางเกงหนังนี่มันใส่ได้เบิดซุอย่างซุแนวตัวนี้ กางเกงหนังนี่นะ โอ้ ไถนาหุดมาเมื่อยๆ เนาะ ซดฮ้อนๆ ว่าซั่นว่า <laughs> เอา เดี๋ยวซดได้อยู่ดอกพุ้นน่ะ ปุ้ย หนังกับพ่อหนัง เอา ปุ้ย พุ้นน่ะ หยาบว่าซั่น